ก็เป็นอีกหนึ่งหน้าที่นะครับของน้องต่อนะครับฟ้าวันใหม่ชอชัยเศรษฐ์ เก็บไก่ครับ นายต่อเก็บไก่ก่อนเนี่ย
ครับ
จะบอกว่าสองวันนี้ไก่ออกมาตีกันน่าดูเลย นี่ไก่ใครเนี่ย
ไก่นะเขาให้ดูให้ครับไปต่างจังหวัดครับ
อืม เขาเลี้ยงตีเหรอ
ครับ ไม่ครับเลี้ยง
เลี้ยงเล่นๆเลี้ยงเพาะ เลี้ยงเพาะชอบ ครับ ต่อก็ทำหลายหน้าที่นะครับวันนี้ก็ล้างจานไปแล้วครับ นี่ก็ เก็บไก่นะครับ คุมมุ้งให้กับไก่ชน ครับตัวนี้ใส่น้องนะครับผมดูแล้วน้องเขาเป็นคนที่น่ารักมากครับ ดูก็ยังรักสัตว์นะครับรักไก่ วันนี้สวมเสื้อมวยไทยนิวเจนด้วยครับ ผมยังไม่ได้ขอเสียโบ๊ทเลยครับหยิบมาเฉยๆอย่างนั้นน่ะ ออกมาตอนก่อนปีก่อนบริษัทจะหยุดปีใหม่ พอดีนึกขึ้นได้ว่าเออจะขอเสียโบ๊ทให้น้องต่อหนึ่งตัว ก็เอามาก่อนครับขอทีหลังครับ ดูน้องต่อเก็บไก่ก่อนครับ แล้วที่บ้านมีเลี้ยงบ้างไหมที่ที่บ้านเราอยู่ไหนนครสวรรค์ใช่ไหม
เลี้ยงครับ
เลี้ยงเหรอ
ครับ
ไก่นครสวรรค์มันตัวเล็กไหมเหรอตัวใหญ่ไหม
ไม่
ตัวมันจะเป็นพวกห้าพระองค์อะนะ
มันก็
พวกไก่ไก่ไก่ไทยใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้สวย ตัวนี้ขาวเลย ครับตัวนี้สวยครับขาวเลย เกือบเผือกครับมีด่างหน่อยนึง ต่อต่อก็ดูแลครับ อ่าเจ้าของเขาฝากไว้ กลับบ้านนะครับปีใหม่ ก็ฝากงานไว้ได้ครับ รู้จักหน้าที่ครับ ต่อต่อนะครับ ก็ไม่ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับก็ รวมๆสิบตัวครับ ทีนี้ต้องให้ข้าวมันด้วยป่ะต่อ
ให้ครับ
อ๋อลูกมันเข้าไปอยู่นั้นเหมือนเหมือนกันใช่ไหมลูก
ครับ
ต้องระวังระวังอ่ะแต่นี่ไม่ได้มันไม่เป็นสวนไม่เป็นไรไม่งั้นไอ้เหลือมมาเยอะไอ้เหลือมไอ้หลามอ่ะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วไอ้ตัวนั้นน่ะ ไอ้งอมอ่ะ
ไอ้ตัวนี้มันต้องเรียกมันเข้าตุ่มครับมันไม่อยากจะเข้า
ไงมันจะเข้าแล้วน่ะ แล้วมันก็นอนนอกทำไมไม่เข้ามันก็นอนนอกเหรอ
ครับแต่ยุงกัดครับต้องคอยจับมัน
อืม โอเคครับน้องต่อก็เรียบร้อยครับเสร็จงานครับ นะครับก็เป็นหนึ่งหน้าที่ของน้องต่อนะครับเลี้ยงไก่ชนครับ